ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม FC ทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊นางนำโชคนะคะ ค่ะท่านผู้ชมค่ะ หลังจากตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทยออกไปแล้วเนาะ แอดก็มาช้าจักหน่อยเพราะว่าไปเช็คเบิ่งว่าแนวทางอาจารย์ใดเข้า เซียนใดเข้า ตัวเลขแนวทางที่แอดนำมาวิเคราะห์เป็นจั่งใดนะคะ ข้อมูลในการติดตามสิเป็นแบบใด แอดเฮ็ดไว้แล้วเนาะค่ะเนาะ มันต้องเฮ็ดตอนที่เฮายังมีพลังอยู่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ถ้าลืมไปแล้วมันสิบ่เฮ็ดให้คล้ายๆว่าสมองมันแล่นฟ้าวเฮ็ดเลยนะคะ ท่านผู้ชมคะ ตัวเลขแนวทางออกงามงาม แอดเพิ่นไปเน้นว่ามันสิเป็น 88 88 แล้วก็มาเป็นอย่างอื่นจั่งซี้นะคะท่านผู้ชมคะ 881 883 จั่งซี้นะ มันเพิ่นมาเป็น 388 เอา บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง วันที่ 16 แก้ตัวใหม่เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าตัวเลขแนวทางนะคะ เลขล่างออก 06 เลข 3 ตัว 826 116 ท้าย 3 ตัว 167 แล้วก็ 662 เบิ่งนำกันค่ะท่านผู้ชมค่ะ ว่าตัวเลขแนวทางไผแหน่เข้าเนาะค่ะเนาะ สำนักแรกเป็นสำนักของเจ๊นางนะคะท่านผู้ชมค่ะ ตัวเลขแนวทางของเจ๊นาง งวดก่อนหลุดปี 68 หลุดครั้งแรก ปี 68 หลุดเป็นครั้งแรก ต่อมา ปี 68 หลุดครั้งแรกเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เฮ็ดให้ท่านผู้ชมเบิ่งนี่ เข้ามาเรื่อยๆ มาฮอด 16 เมษาหลุด 2 เมษาเข้าคือเก่านะคะ 2 เมษาเข้าคือเก่า งวดหน้าก็สิเข้าคือเก่าค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอาเบิ่งไปนำกันว่าตัวเลขแนวทาง มาชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์ 3 กับ 1 ชน 3 เข้าหลักร้อย สายวิ่งสายรูดนี่แอดว่าอย่าพลาด สายวิ่งสายรูดอย่าพลาดเนาะค่ะเนาะ ชน 3 มา 388 เอาต่อไป ของพ่อพรหมหลุด พ่อพรหมหลุดเนาะค่ะเนาะ ไปต่อ ของอาจารย์วีระ โอ้ อาจารย์วีระหลุด แต่ว่าเราบอกว่าติดบนล่างหนึ่งตัวมาแน่นอน 5 6 7 มา 6 ของเราอีหลี ตัวเด่นของเรามี 6 มี 0 มี 3 มี 4 ไปสองตัวนี้ 6 กับ 0 ตัวประกบเราก็โอเคอยู่เด้ เข้าอยู่ แต่ว่าเราจับดึงออกมาให้ท่านผู้ชมได้เห็นนำนั้นบ่เข้า ให้บนไปล่างเนาะค่ะเนาะ ให้บนไปล่าง เอา บ่เป็นหยัง อาจารย์ไปต่อเนาะค่ะเนาะ ส่วนลุงหมาน ลุงหมานเป็นจั่งใดลุงหมาน ลุงหมานก็พลาดคือกัน 3 กับ 4 3 ไปเข้าหลักร้อย นี่ 3 ไปเข้าหลักร้อยบน 388 ส่วนอาจารย์สารคามให้เม็ดเดียวเลย 8 เม็ดเดียว แล้วเจาะ 81 เลขเพิ่นออก 88 โอ้ย เป็นตาเสียดาย แต่ว่าถ้าผู้ใดวิ่ง 8 ตามอาจารย์สารคาม เฮสนั่นเลย หลักร้อยของอาจารย์วีระเข้าเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ หลักร้อยแล้วมี 2 มี 3 มี 4 มี 5 มี 6 เดี๋ยวถ้ามึงว่าหลักร้อยเที่ยวนี้ลาวสิมาตัวใด หลักร้อยลาวเข้า หลักร้อยลาวเข้าที่ 3 เนาะค่ะเนาะ ต่อไป ตัวเลขแนวทางชุดสองตัวสามตัวของเจ๊นาง เสียดายค่ะ ถ้าบ่แม่นเบิ้ลนี่เจ็บเลยล่ะค่ะท่านผู้ชมค่ะ ว่ามันมาเป็นเบิ้ล เอา บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง ไปต่อ เพราะว่าหลักหน่วย หลักหน่วย หลักหน่วย 6 งวดเมื่อกี้นี่ หลัก 10 7 กับ 8 สามารถไปบนล่างได้ หลักหน่วย 6 มาเป็น 06 หลัก 10 7 กับ 8 มาตัวหนึ่ง มา 8 นี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ บ่เป็นหยัง วันที่ 16 เอาใหม่ เซียงเงิด เซียงเงิดดังเด้ เซียงเงิดนี่ เซียงเงิดเข้า วิ่งรูดที่ 4 กับ 6 มา 6 ตัวจับคู่ให้กับ 6006 เซียงเงิดเข้านะคะ เข้าล่างตัวกลับ ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะ ก็ถือว่าเข้าคือเก่า เข้าล่างตัวกลับนะคะ เซียงเงิดค่ะ ดีใจนำเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ ดีใจด้วยนะคะ อันนี้คือคลิปพบกันหลังหวยออกนะคะ ช้าจักหน่อยบ่เป็นหยัง อีกจักหน่อยลุ้นลาวพัฒนาค่ะท่านผู้ชมค่ะ ลุ้นน้อยแล้วลุ้นลาวพัฒนา ลาวพัฒนา แอดมัก 0 นะ ลาวพัฒนาแอดมัก 0 ท่านผู้ชมมักหยัง แอดมัก 0 ถ้าเป็นไปได้ 70 10 30 80 มีประมาณนี้ ถ้าติดศูนย์นะคะท่านผู้ชมค่ะ 70 80 30 10 มีแค่นี้ ตัวที่แอดเน้นให้คือ 80 กับ 70 ถ้าสิเน้นแบบวัดใจเลยคือ 80 เน้นแบบวัดใจเลยคือ 80 อันนี้เว้าถึงลาวพัฒนาเนาะค่ะเนาะ ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เดี๋ยวแอดจะให้ต่องวดเลยเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขแนวทางของเจ๊นาง หลังจากนี้แอดวิเคราะห์จบเจือแล้ว แอดจะให้ต่องวดเลยมื้อแลง รัฐบาลไทยเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ กดติดตามไว้ กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อว่าจะได้บ่พลาดข่าวสารใหม่ๆ เด็ดๆ จากทางช่องเนาะค่ะเนาะ ท่านผู้ชม FC ที่มักชอบก็อย่าลืมแชร์ออกไป แชร์ออกไปให้พ่อแม่พี่น้องเฮามารู้จักตัวเลขแนวทางนำกัน ให้มีโชคมีชัยนำกัน คือจั่งงวดนี้ หลายคนก็ได้เฮย้อนเจ๊นางนะคะ วิ่งรูดที่ 3 วิ่งที่ 3 บ่แม่นรูด วิ่ง 3 แอดก็วิ่งไว้ แอดก็ได้วิ่ง 3 วิ่ง 8 วิ่ง 0 แอดวิ่งไว้อย่างละเล็กละน้อย เพราะว่าบ่มั่นใจว่าตัวเลขที่เจ้าของจับคู่มันจะเข้าบ่ แต่ว่าที่จับคู่ก็ได้เนาะค่ะเนาะ แอดจับคู่ นี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ชุดจับคู่แอด แอดจับคู่ไว้มี 71 นี่ 71 78 74 77 81 88 84 87 มื้อเช้าคุยกับแม่ครัวอยู่ แม่ครัวว่าเจ๊นางมักตัวใด มัก 8 มัก 8 ตัวเลขแนวทางก็ถือว่าโอเคอยู่ เอาแอดก็ได้อยู่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ได้อยู่ แต่ว่ามันบ่ได้ อยากได้เลขสามตัวเด้ซะ อยากได้เลขสามตัว งวดนี้เลขสามตัวได้เฮ็ดแล้วเรียบร้อย สามตัว สองตัวเฮ็ดแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวจะลงต่องวดให้เลย เทิงตัววิ่งนะคะ เทิงตัววิ่งพร้อม เอาท่านผู้ชมคะ สำหรับคลิปนี้ เป็นคลิปตัวเลขแนวทาง รัฐบาลไทย คุยกันหลังหวยออกเนาะค่ะเนาะ คุยกันหลังหวยออก สำหรับท่านผู้ชม FC ทุกท่านทุกคนที่มีโชค แอดก็ดีใจนำเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีต่อไปทุกวันที่ 1 วันที่ 2 ถ้าบ่ออกวันที่ 1 บ่ออกวันที่ 2 จังซี้เนาะค่ะเนาะ แล้วก็วันที่ 16 ของทุกเดือนนะคะท่านผู้ชมค่ะ แล้วก็จันทร์พุธศุกร์ ขอให้โชคดี เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะท่านผู้ชมค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ